ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับสำหรับวันนี้ก็ ต้องบอกว่าเป็นโค้งสุดท้ายนะครับแบบ คือท่านไหนที่ยังไม่ได้เข้ามาดูนะครับเลขเด็ดปู่เทพนะครับที่ปล่อยนะครับงวดของวันที่1มีนาคมปี 2567 นะครับก็ถือว่า ฟ้าเปิดนะครับ ดวงเปิดการเงินเปิดแล้วเพราะว่าปู่เทพบารมีปู่เทพท่านกำลังแผ่ไพศาลนะครับไปถึงคนไทยทั่วประเทศนะครับเริ่มจะมีคนรู้จักท่านมากขึ้นนะครับแล้วก็ จุดประสงค์หลักๆเลยในการปล่อยตัวเลขของปู่เทพนะครับปู่เทพเน้นย้ำตลอดนะครับว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับไม่ใช่ว่าต้องมาเชื่อปู่เทพ ไปทุกๆตัวนะครับสำหรับตัวเลขนะครับหากมีโชคร่วมกันนะครับก็ จะได้ร่วมสร้างนะครับ ท้าววิรูปักษ์นะครับที่ปู่เทพกำลัง เริ่มวางแผนแล้วก็ก่อสร้างคือเสร็จไปประมาณ 70% แล้วนะครับสำหรับตัวเลขชุดนี้นะครับ1มีนาคม 2567 นะครับที่ปู่เทพนะครับวันนี้ถึงขนาดต้องใช้ปากกาสีแดงเขียนนะครับเขียนด้วยมือนะครับคือ ต้องบอกว่าด่วนมากนะครับสำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับก็ ลองดูนะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับงวดที่4นะครับงวดนี้นะครับก็มีตัวเลขนะครับก็ ปู่ก็เขียนให้หมดเลยนะครับ สำหรับ3ตัวนะครับก็จะมี438นะครับอันนี้เป็นลายมือของปู่เทพเองนะครับลายมือของปู่เทพเขียนเองนะครับไม่มีการมาเขียนขึ้นใหม่นะครับคือเขียนสดๆเลยนะครับตัวสีแดงนะครับ438นะครับ2ตัวก็จะมี38นะครับเป็นเอกนะครับ สำหรับ3ชุด3ตัวนะครับชุดที่2ก็จะเป็น428นะครับ28 28นี่ก็จะเป็นตัวรองนะครับแล้วก็สำหรับ2ตัว2ตัวปู่บอกว่าพิเศษมากเลยปู่เทพ ให้เลขตัวไหนก็จะเป็นเลขตัวนั้นตั้งแต่ ต้นจนจบงวดนะครับคือไม่มีเปลี่ยนแปลงนะครับ สำหรับ2ตัวก็จะมี41นะครับ47 67โอ้61แล้วก็67นะครับคือชุดเต็มนะครับไม่มีการถ้ามี เลขตัวอื่นนะครับที่มากบปู่เทพว่าปล่อยด่วนชุดใหม่นี่ไม่มีนะครับปู่เทพจะให้ชุดเดียว จนหวยรัฐบาลออกนะครับไม่มีเปลี่ยนแปลงตัวเลขแน่นอนนะครับคือเป็นลายมือแท้ๆของปู่เองเขียนให้นะครับก็ขอให้ FC ทุกท่านโชคดีนะครับเฮงๆรวยๆนะครับถูกหวยรวยเบอร์นะครับได้ปลดหนี้ปลดสินไปกับปู่เทพหากมีบุญร่วมกันก็จะได้ร่วมสร้างนะครับศาลท้าววิรูปักษ์ไปพร้อมๆกับปู่เทพด้วย นะครับก็ขอให้ FC ทุกท่านโชคดีนะครับขอให้เฮงๆรวยๆนะครับ1มีนา67นะครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะสำหรับหวยแม่นในถิ่นเกิดอย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะคะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ